โซล่าไฮบริดอินเวอร์เตอร์ที่เราติดตั้งประหยัดไฟยังไง คลิปนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ทีนี้มาดูในส่วนของการประหยัดไฟกันนะครับอ่าเราดูที่ไหนอะไรยังไงนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็น status การจ่ายไฟเข้านะครับมีไฟ เอ ซี in เข้ามาโซล่า in เข้ามานะครับอ่าตอนนี้เราจ่ายไฟทั้ง เอ ซี เข้ามาแล้วก็โซลาร์เซลล์เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าทีนี้ลองเปิดดูข้างในอ่า นะครับข้างในก็จะมีประมาณนี้ มี อ่า surge ดี ซี นะครับมีเบรกเกอร์ ดี ซี แล้วก็ไอตัว adjust voltage แล้วก็ adjust ในส่วนของกระแสนะครับอาจจะมีสภาวะต่างๆบอกอ่าจะมีอยู่ด้วยกันฝั่ง in แล้วก็ฝั่ง out ส่วน การดูดูยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึง ส่วนตรงนี้จะเป็นเบรกเกอร์กันดูดฝั่ง เอ ซี นะครับผมกรณีที่มีไฟรั่วจากระบบโซลาร์เซลล์ของเรานะครับตัวตัว เบรกเกอร์กันดูดก็จะทิปตัวลงมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยว่าระบบนี้ประหยัดไฟยังไงนะครับ กระแสข้างล่างตรงนี้นะครับส่วนข้างบนตรงนี้จะเป็นแรงดันไฟฟ้านะ อ่ากระแสข้างล่างของเจ้าตัว อ่าวัดโวลต์ตรงนี้นะครับ นี่คือกระแสรวมทั้งหมดที่ ปั๊มน้ำตรงนี้กินนะครับตรงนี้เป็นปั๊มซุปเปอร์ปั๊มขนาดสามแรงม้ากระแสสิบหกแอมป์ เนี่ย สิบหกจุดห้า แอมป์เป็นปั๊มสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับอ่าตอนที่มอเตอร์ทำงานนะครับสภาวะนี้กินกระแสอยู่ที่ สิบสี่จุดหก สิบสี่จุดเจ็ด แอมป์ก็คือกระแสรวมทั้งหมด แต่ในที่นี้นะครับ นี่เรามาดูฝั่งกระแสฝั่ง เอ ซี ที่เราเอามาจากการไฟฟ้า แปดจุดเจ็ด แอมป์นะครับ ก็ระบบของเราตัวนี้ประหยัด ไปประมาณครึ่งหนึ่งแต่ตอนนี้แดดมันไม่ค่อยมีแล้วนะครับอ่า ถ้าแดดมันมีเสร็จปุ๊บกระแส กระแส in กับกระแส out นะครับมันจะครึ่งครึ่งกันเลย นะครับอันนี้หมายความว่ายังไงครับอันนี้ก็คือกระแสโหลดของมอเตอร์ที่กินทั้งหมดครับ แต่กระแสที่ดึงจากการไฟฟ้าเข้ามาครับผมอ่าดึงมาแค่นิดเดียวเนาะมันจะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ ไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับผมอ่าตัวนี้ก็คือเป็นระบบที่ อ่าแชร์ไฟจากการไฟฟ้า แล้วก็แชร์ไฟจากโซลาร์เซลล์เข้ามา ตอนกลางวันผลิตไฟได้จากโซลาร์เซลล์นะครับก็จะดึงไฟการไฟฟ้าเข้ามาร่วมแจมนิดนึงนะก็คือมันจะประหยัดไฟครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนตกเย็นแดดไม่มีแล้วนะครับระบบก็จะสลับไปใช้การไฟฟ้าเองอัตโนมัติ เราไม่ต้องมีหน้าที่ทำอะไรครับติดตั้งระบบ on breaker ไว้จากนั้นก็คือให้ระบบ control เดิมปั๊มน้ำเดิมเนี่ยนะครับทำงานปกติ
ถ้าหากพี่ๆท่านใดที่สนใจงานติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ดังว่านี้นะครับ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับโซลาร์เซลล์ประหยัดไฟในตอนกลางวัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ